ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านไร่จ่าชาญนะครับ จะเป็นห้องพักนะครับ ตั้งแต่ 500 600 700 800 900 ถึงพันกว่านะครับ บอกเลยใครต้องการที่ดิน 89,000นะฮะวันนี้มาเจอจ่าชาญสวัสดีครับจ่า
ครับสวัสดีครับ
จ่าตอนนี้จ่าพัฒนาอัปเดตอะไรบ้าง
ก็จะมีอัปเดตนะครับ จะมีรถตู้รับคอยรับส่งนะครับ ก็จะ เอาอย่างนี้ คือถ้าเกิดว่าใครที่อยู่กรุงเทพนะครับ ถ้าไม่สะดวกในการเดินทางมา เดี๋ยวเราจะมีรถตู้ไว้คอยรับส่งที่กรุงเทพนะฮะที่กรุงเทพที่ตรงเซ็นทรัลเวสเกตนะครับนัดเจอกันที่นั่นนะครับ
แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปรับแต่
เฮ้ยจ่าอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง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 หนูว่าข้องใจมากเลยเขาอยู่กรุงเทพจ่าขับรถไปรับเขามาดูที่
ไปรับ มาดูที่แล้วไปส่ง
แล้วหนูถามหน่อย แล้วถ้าเขาแบบไม่ซื้ออะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เอ้า
จ่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยจ่าว่าผมไปดูรถ
อันนี้คือแบบออกใหม่เลยค่ะเนี่ย
<laughs> คันเก่านะฮะคันเก่า
โอ
ท่านผู้ชมอันนี้คุยแบ้บกันเองนะคือ
นะฮะ ใช่ครับเนี่ยอย่างนี้นะใช่อย่างนี้นะ
ตอนแรกจ่าใครที่มาดูเนี่ยก็คือแบบคุณต้องขับรถมาแต่อันนี้จ่าเปลี่ยนใหม่
ครับ ใช่ครับ เปลี่ยนใหม่ยินดีให้บริการใช่นัดเจอกันตรงที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
มีบริการ
มีไหมตอนนี้มีการบริการถึงแบบมีลูกค้าให้นัดให้เราไปรับที่เซ็นทรัลเวสเกตหรือยังคะ
มีครับมีครับมีแล้วครับ
มีแล้วเหรอคะ
ใช่ครับเข้าไปใน Facebook นะครับแล้ว นัดใน Facebook เลยแล้วลงทะเบียนไว้ต้องลงทะเบียนไว้นะ
พี่ๆคะหนูจะบอกว่าพี่ๆมาซื้อที่อ่ะพี่ๆมาเองเถอะค่ะ
<laughs>
สงสารจ่าเขา
มีบริการขนาดนี้เลยเหรอ
ครับครับครับ
สงสารจ่าเขาอันนี้คือรถก็คือเราทำโลโก้เรียบร้อย
โอ้ ใช่ครับใช่ครับครับ
เฮ้ยท่านผู้ชมโคตรดีอ่ะจ่าเปิดให้ผมชมหน่อยท่านผู้ชมผมอาจจะแบบพูดแบบธรรมดานะเพราะว่าเราไม่ต้องมีสคริปต์ไม่ต้องมีอะไรกัน
ครับ
โอ้โห
โอ้เป็นเบาะ custom ด้วยอ่ะ
ครับ ครับ
เฮ้ยท่านผู้ชม
แล้วดูความหรูหรา
ครับ
นั่งได้9 10เอ้ยแต่10ตรงนี้อาจจะนั่งลำบาก
ครับครับ
นะฮะนี่มีเพลงมีอะไรให้ฟังด้วย
ครับ
เบาะ custom แอร์เย็นมากจ่า
แอร์เย็นเจี๊ยบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังด้วยนะสบายก็คือ
ครับ ครับ
ที่จ่าบอกเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงครับ
จ่าแล้วหนูถามหน่อย
ครับ
เวลาเราไปรับลูกค้ามาดูที่เรามีการบริการยังไงบ้างมีแบบทัวร์ไหมแบบคนพูดไหม
ก็ อาจจะพาไป เที่ยววัดนะครับที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ในที่สุพรรณก่อนนะครับหรือไม่ก็ที่เมืองกาญเดี๋ยวเราจะจัดโปรแกรมให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ โอ
นะครับไม่
้
ได้มาดูที่อย่างเดียวนะครับมาทำบุญด้วยมาอะไรด้วยเดี๋ยวจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
โอ้โห
จ่าเสียค่าใช้จ่ายปะเนี่ย
อะไรฮะไม่ได้เสียครับฟรีครับสำหรับลูกค้า
ที่พา ไม่ไปรับเขามาไม่ได้เสียค่ารถคนละ100
ครับ
200ไม่เสีย
ไม่ได้เสียครับไม่คิดตังค์ครับ
แล้วพาลูกค้าแวะเที่ยวอีก
แวะเที่ยวอีกครับ
อ๋อพาไปกล่อมให้หมดก่อนพาไปเที่ยว่ให้ผ่อนคลายแล้วก็มาซื้อที่ใช่ไหม
ใช ใช่ครับใช่ครับใช่แล้วก็มาดูที่ดินครับ
<laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมการตลาดดีมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ครับ
จ่า
ครับ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมดูอันนี้ก็มีโต๊ะสนุกมี
ครับ
แล้วตอนนี้จะมีการรับสมัครพนักงานอะไรเพิ่มไหมคะ
อะไร
อ๋อมีครับ
รับหนูอีกคนไหม แล้วแบบว่าจะขยายยิ่งใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้คือส่วนกลางเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ให้ลูกค้าสนุกนี่เล่นฟรีนะมาพักที่นี่ฟรี
เล่นฟรี
ฟรีด้วยมีอะไรฟรีคะสมมติใครเขาต้องการมาพักที่รีสอร์ทมีอะไรให้กับฟรีมีอะไรให้กับ
ฟรีครับฟรี นะ นะ
FC ฟรีคะ
ที่พัก นะครับ มาซื้อที่กับเราพักฟรี
จ่าพาไปดูหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดอีกรอบหนึ่งอันนี้เอาออเดอร์ก่อนเดี๋ยวพาไปดูที่พักก่อน
ออเดิร์ฟ
อ่
อุ้ยแต่ผมช
เอา
า
อบรถว่ะเฮ้ยเอ๋เราฟอร์มมาดูที่มั้งไหมให้จ่าไปรับที่บ้านเลยไหม
คร่าวๆก่อนนะ
จ่าถ้ารอบหน้าหนูมารีวิวจ่าไปรับหนูที่บ้านได้ปะ
ได้
ไปรับหนูที่บ้านแล้วมารีวิว
คือจะพาไปเที่ยวก่อนนะพาไปเที่ยวก่อนไม่ใช่ว่าตั้งใจให้มาดูที่อย่างเดียวนะครับพาไปเที่ยวด้วย
แอร์เย็นไหมคะเนี่ย
เย็นเชียบครับ
เดี๋ยวขับไปส่งหนูที่พัทยาแล้วขับมากลับ
ได้
เฮ้ยท่านผู้ชมโคตรดีอ่ะคือเพิ่งเคยเห็นเจ้าของโครงการที่ขายโครงการแล้วมีบริการรับส่งไม่จ่า
ครับ
แล้วจ่าขายที่ดิน50ตารางวา 89,000 ผ่อนได้ถ้าเรามีบริการก็ต้องขายแพงกว่านี้ดิจ่า
อ๋อไม่ครับเท่านั้นเลยครับ
เท่านั้นเลย
ตามที่รีวิวเลยครับ
แต่มันเป็นต้นทุนของจ่านะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ค่าน้ำมันรถ
นะครับ
เราพาไปเที่ยวค่าไปรับไปส่งไปกลับอะฮะ
ครับ
แต่หนูชอบทัศนคติของจ่านะก็คือว่าเวลาไปรับลูกค้าเนี่ยคือไม่ต้องเสียเงินเลยแถมถ้าคุณไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ
แต่คุณไปเขารับขนาดนั้นแล้วว่าพาไปเที่ยวขนาดนั้นแล้วถ้าคุณไม่ซื้อจะรู้สึกยังไง ใช่ไหมคะจ่าให้เขาคิดเองเลย
ให้คิดเองเพราะว่าเราไม่ได้ว่าตั้งใจให้ลูกค้ามาดูที่นะเราพาไปเที่ยวด้วยนะครับพาไปวัด
อ๋อพาไปเที่ยวด้วย
คือแต่ละโปรแกรมจะเดี๋ยวทางเฟซเขาจะ จัดการให้ทีหนึ่งว่า ไปเที่ยวไหนบ้างอาทิตย์นี้นะครับไปเที่ยวไหนบ้างสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
แต่แบบว่าถ้าเขาโอเคเขาให้ทิปคนรถนี่ได้ป่ะจ่า
ได้ครับ
อ๋อได้
งั้นเดี๋ยวผมขับให้นะ
ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือฝั่งนี้มีหนึ่งห้อง
ใช่ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้มีอีกหนึ่งหลัง
นี่หลัง
ตอนนี้กำลัง renovate เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้กำลังตกแต่ง
นี่ท่านผู้ชมดู
แล้วจ่ามีการแบบขยายพื้นที่ไหมว่าหรือว่ารีสอร์ทเรามีทั้งหมดกี่หลังคะทั้งหมดเลย
รีสอร์ทตอนนี้ประมาณ20หลัง
จ่าแบบเนี้ยถ้าเขาจะมาเช่าอ่ะหมายถึงว่าต่อคืนอ่ะเท่าไหร่ครับเนี่ย
20หลัง
ต่อคืนใช่ไหมฮะอันนี้จะอยู่ที่เอางี้เริ่มต้นที่500แต่ถ้าอย่างนี้ก็600นะครับ
600ท่านผู้ชมดู600นะ
ไปเดี๋ยวเราไปชมสักนิดนึงก็คือระเบียงด้านหน้ามีที่นั่งชิลๆด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เรามาชมบรรยากาศด้านในห้องดีกว่านะคะว่าเป็นแบบไหน
อันนี้เราควรเอาหมูกระทะมาไว้คอยละ อ่ะเชิญเลยครับ
เข้ามาเป็นห้องแบบนี้เลยเหรอฮะจ่า
ค่ะใช่ครับแล้วเป็นห้องแบบนี้นะครับอันนี้
เข้ามาแล้วปิดก่อน
จะเป็นผ่านการฆ่าเชื้อทั้งหมดนะครับเป็นพวก ที่นอนตัวนี้ครับอันนี้ห้องน้ำก็ทำใหม่ไว้ใหม่ตัวห้องน้ำนะครับ
ท่านผู้ชมดู ห้องน้ำนะ
ครับ
คือแยกโซนเปียกโซนแห้งครบแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แอร์ก็เย็นด้วย
ครับ
นะฮะทีวีคือเรา600ถือว่าคุ้มนะใครเดินทางมาแถวอำเภอเลาขวัญก็คืออู่ทองเลาขวัญบ้านหนองประดู่คือได้เลยเอ๋เปิดไอ้
ครับครับ ครับใช่ครับ
อันนี้คือบริการ
นี่นะ
อันนี้คือว่าบริการอันนี้คือว่าอันนี้คือตามนี้ครับส่วนน้ำเปล่ากาแฟฟรี
ให้เหรอคะ
น้ำเปล่ากาแฟฟรีแต่นี่เสียตังค์นะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็น
นี่
นี่ท่านผู้ชมลองดูในตู้
ท่านผู้ชมดู โอ้ พอป่ะฮะเนี่ย
หนูเห็นคอมเมนต์
นะ
368
หนึ่ง
ครับ
มาพัก500 บาทฟรีทั้งหมดเลยเหรอจ๊ะอย่างเงี้ยจ๋าคิดว่าไงคะ
อ๋อมีป้ายบอกครับป้ายบอกชัดเจนครับ
เอา ชัดเจนนะท่านผู้ชม
ชัดเจนครับป้ายบอกชัดเจนครับ
แต่สะอาดนะห้องสะอาดอยู่แล้วก็เดี๋ยวหนูว่าติดอย่างเดียวเลยอะทุกครั้งเลยอะทีวีเล็กอะหนูอยากได้ทีวีใหญ่ๆกว่านี้
ครับครับ เดี๋ยวแก้ไขให้ครับ
จ๋าต้องรอบหน้าหนูขอแบบมี
อ้าว
Netflix ด้วยนะ
ได
ดู Wi-Fi
้
คืนละ600ท่านผู้ชม
ครับ
แล้วเบอร์จ่าก็คือเบอร์ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยฮะ
ครับเบอร์นี้เลยครับครับเบอร์นี้เบอร์นี้ครับ0863171945ครับ
เบอร์อะไรครับจ่า เดี๋ยวเผื่อคนเขาแบบว่าไม่อยากฟังเสียงฮะเขาอยากจะแบบแคปเบอร์นี่ผมแคปให้เลยนะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
จ่าอันนี้คือมีแค่อันนี้ที่เดียว600
ครับมีข้างในอีกมี1,200ก็มี1,500ก็มีนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปชมกันหน่อยฮะท่านผู้ชมฮะคือห้องอื่นคงไม่ได้ไปชมแล้ว
ครับ
เต็มแล้วเหรอจ่า
เต็มครับวันนี้เต็ม
นี่วันธรรมดานะจ่า
ครับวันธรรมดาก็ที่นี่ก็เต็มเพราะว่าหนึ่งคือของเราในแถวแถวเนี้ยฮะจะเป็นเราเป็นเจ้าแรกนะครับที่เปิดรีสอร์ทแถวนี้นะครับ ก็
ใคร
แล้วหนูถามหน่อยเวลาเขามาพักเขาจะไปท่องเที่ยวที่ไหนได้บ้างคะ
ท่องเที่ยวที่ไหนที่ หลักๆก็คือที่อู่ทองนะครับ ที่อู่ทองจะเป็นหลักๆครับที่อู่ทองแล้วก็
ที่พระพุทธรูปแกะสลักเหรอคะ
ใช่ใช่ครับใช่แล้วก็จะถ้าเกิด เลยไปทางน้ำตกก็ไปทางเส้นทางนี้แล้ววัดสะลงวัดสะลงเรือไซยงไซโยกไปเส้นทางนี้ได้
อ๋อเหรอคะไซโยกถ้าหนูจะไปนะขับประมาณกี่กิโลคะ
ครับใช่ ก็ประมาณ100 กิโลถึง
100 โล
100 โลครับประมาณ
อันนี้ห่างจากตัวเมืองกาญกี่กิโลครับจ่า
70 โลครับ
70 โลแต่ผมพิมพ์พิกัดมา50
ใช่ครับ
โลนะ
ฮะอีกถ้างั้นมันเป็นน่าจะเป็นเขตละแต่อันนี้ตัวเมือง
อ๋อผมน่าจะอยู่แถว
อ๋
อันนี้ตัวเมืองอัน
ท่าม่วง
อ
นี้เป็นตัวเมืองอันนี้เราจับพิกัดอยู่ที่ตัวเมือง
อ๋อ ที่ตัวเมือง
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะคือแบบมีคนเขามาจัดปาร์ตี้ไหมคะจ่า
ครับ มีครับมีครับ
อันนี้เรารับปาร์ตี้ไหมฮะ
อันนี้ไม่แต่ว่าคือไม่รับแต่ว่าทานกันเองได้เอาปิ้งย่างอะไรมาปิ้งย่างก็ได้แต่ธรรมดา
จำกัดเสียงไหมคะจำกัดเสียงไหมควบคุมว่าห้ามถึงกี่โมง
อะนะฮะ อ๋อก็คือส่วนมากลูกค้ามาที่นี่จะไม่ค่อยเสียงดังเขาจะรู้
เขาจะรู้
แล้วรับทัวร์ป่ะครับจ่า
ใช่ครับ <laughs> ไม่ได้รับครับ
ไม่ได้รับทัวร์สมมุติมีทัวร์บัสมา
<laughs> ใช่ครับ อ่ะ
20-30 คนเราไม่ได้รับ
ไม่รับครับไม่รับ
นี่ท่านผู้ชม
เพราะว่าแค่นี้ก็เต็มแล้ว
ใช่ครับแค่นี้ครับ
จ๋าต้องเปิดบ้านพักใหม่แล้วนะ <laughs> แถวดูแล
นี่
<laughs>
ไม่
ท่านผู้ชม
ครับ
ทั่วถึง
ใครเผลอมานะเข้ามาได้เลยนะไปเลาขวัญไปอะไรนะผมบอกเลยมาพักที่บ้านไร่จ่าชาญครบมีหมูกระทะให้เอ้ยหมูกระทะคือมีบริการ
ใช่ครับ เอ่อ
สั่งชุดละเท่าไหร่ฮะจ่า
สั่งครับ ชุดละ390ครับ
อาจ่าวันนี้เรามาอยู่กันที่เดี๋ยวไปอยู่ตรงแสงไฟสวยๆ
ครับครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นต้นไม้
ใช่ครับสามารถ
ปีนได้
ใช่ครับสามารถชมวิวได้ตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็นจุดชมวิวเหรอคะ
จุดชมวิวครับจุดชมวิว
ท่านผู้ชมดู
หนูถามหน่อยแล้วช่วงเช้าๆเนี่ยร้อนไหมคะแถวนี้
ไม่ร้อน <laughs> อากาศถือว่าช่วงนี้อากาศดีนะแต่ <laughs> ช่วงนี้อากาศยังดีอยู่ครับ
แต่ถ้าหน้าหนาวนี่คือเย็นสบายเลย
ถ้าหน้าหนาวเย็นสบายครับ
แล้วสำหรับที่ดิน 89,000 บาทมีทั้งสดและผ่อนเลยเหรอคะ
มีทั้งสดและผ่อน
จ่าก็มีทั้งที่ดินมีสร้างใหม่ที่ดินแล้วก็มีรีสอร์ทด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
มาที่นี่จบเลย
จบ
เนี่ย ชมไหมคุณบูมจะขึ้นไปชมไหม
จะชมว่าฮะ
จ่าขึ้นไปไหมคะ
อ่าได้ได้
อ่ะ เราไปชมสักนิดนึง
ท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวผมเดินขึ้นนำไปก่อนเลย นะครับบันไดเดินสบาย
ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าต้นกระพี้ กับพลีกับพลี
เมื่อกี้อ้าปากเดิน
ประมาณกี่ปีคะเนี่ย
อันนี้
เมื่อกี้อ้าปากเดินแมลงเข้าปากอ่ะ
<laughs> อันนี้น่าต้นนี้น่าจะประมาณ เกือบ100 กว่าปีอะต้นนี้
โหสุดยอดเนี่ยดูดิทำสกายวอล์กอ่ะ
ร้อยกว่าปีมีให้เห็น ครับ
อย่าบอกว่านี่บ้านจ่าฮะ
โคตรดีอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็คือจ่าอยู่ในนี้พร้อมเลย
ใช่ครับอยู่นี่อยู่ในนี้ครับ
ท่านผู้ชมดูบรรยากาศบ้านไร่จ่าชาญ
ครับ
นะครับเนี่ยฮะคือ เป็นโครงการบ้านไร่จ่าชาญขายที่ดินด้วยมีรถบริการรับส่งด้วยมีห้องพักให้บริการด้วย
ครับ ครับ ครับ
คือตั้งแต่500จนถึงเท่าไหร่ครับจ่า
จนถึง1,500
จนถึง 1,500 คือ limit ไม่เกิน 1,500 นะฮะแล้วจ่าช่วยสรุปหน่อยเผื่อคนเขามาพักแล้วเขาก็อยากได้ที่ดินผ่อนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ถ้ามาซื้อที่ดินนะครับกับโครงการของเรานะครับ พักฟรีเอาให้ทดสอบบรรยากาศก่อนนะครับว่าบรรยากาศดีจริงไหมสมกับที่เรามาซื้อไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องการบริการมีรถไหมที่จ่าบอกไปเมื่อกี้ต้นคลิปที่เราคุยกัน
มีครับมีบริการรับส่งถึงหน้าแปลงเลยครับ
จากกรุงเทพ
จากกรุงเทพใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะกำหนดวันว่าวันที่เท่าไหร่นะครับเราจะไปรับ ครับ
อ๋อเราจะมีแบบเดือนหนึ่งอาจจะไปรับสักสี่รอบ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
ครับเดี๋ยวก็ทักเข้าไปในเพจของบ้านไร่จ่าชาญ
แล้วหนูถามหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราห่างจากที่ดินของจ่าชาญเนี่ยห่างจากเวสเกตเนี่ยประมาณกี่กิโลแล้วก็ขับรถประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ห่างก็ประมาณ150ประมาณ150 กิโลนะครับขับรถไม่เกิน2 ชั่วโมงถึง
อุ๊ยใกล้ๆกับกรุงเทพเลยนะคะเนี่ย
ครับไม่เกิน 2 ชั่วโมง
ถือว่าดีมากเลยนะคะ
ครับ
โอเคฮะวันนี้ก็คุยกันหอมปากหอมคอนะฮะใครสนใจขอเบอร์จ่าไว้อีกรอบหนึ่งฮะ
ครับ ครับ 0863171945
ย้ำก็ได้ฮะ
ครับ 0863171945
ถ้าอยากได้ที่ดินถูกผ่อนได้
ครับ ครับ
มีคุณภาพต้องบ้านไร่จ่าชาญ
บ้านไร่จ่าชาญครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ